ในสถานการณ์แบบนี้นะคะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการป้องกันตัวเองแล้วก็การออกไปให้ความรู้กับประชาชนกิจกรรมอสมเคาะประตูบ้านเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จังหวัด Kalasin Channel โดยทีมสี่ทหารเสือจะได้ลงพื้นที่วันนี้เราจะไปติดตามการทำงานของอสมกลุ่มสี่ทหารเสือเหล่านี้กันค่ะ
ที่บริเวณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัด Kalasin Channel วันนี้ทีมสี่ทหารเสือซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัด Kalasin Channel ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อลงพื้นที่ไปเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งก็จะมีผู้แทนในอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหรือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาชัยร่วมกับทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเตรียมลงพื้นที่เคาะประตูบ้านเพื่อแจ้งข่าวสารให้ประชาชนในชุมชนได้ร่วมกันเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยก่อนที่จะลงพื้นที่ปฏิบัติงานจะต้องมีการตรวจคัดกรองกันเองก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมงานมีการวางแผนการทำงานร่วมกันซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาร่วมให้ข้อแนะนำก่อนลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้านจะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าซึ่งที่นี่ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าของวัดใกล้บ้านนำมามอบให้นอกจากนี้ยังมีเฟสชิลด์ชุดป้องกันเครื่องตรวจวัดไข้และป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อให้พร้อมในการลงพื้นที่ปฏิบัติงาน
ทางรพสตแล้วก็ผู้นำเทศบาลเนี่ยเราจะออกเต็มร้อยเต็มร้อยไว้ก่อนนะคะสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มาจากกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัด ออกคัดกรองเต็มร้อยแล้วก็ออกให้สุขศึกษาเต็มร้อยสำหรับเรื่องการกักตัวค่ะทีนี้สำหรับรายใหม่นะคะสำหรับรายใหม่ก็จะให้ลงทะเบียนที่รพสตทั้งหมดกลุ่มที่ไม่กักอย่างนี้นะ บางทีในข่าวมันก็มีเนาะมันอาจจะมีการปะทะอะไรอย่างนี้แต่ว่าบ้านเรายังไม่มีหรอกนะคะ ก็คือก็จะเป็นอสมอย่างนี้กับเจ้าหน้าที่คุยก่อนคุยเบื้องต้นอธิบายให้เข้าใจเบื้องต้นถ้ายังไม่เข้าใจ ในลำดับต่อไปก็คือต้องเป็นผู้นำนะคะ
ในการออกปฏิบัติงานแต่ละครั้งทีมสี่ทหารเสือและอสมเขาจะแบ่งหน้าที่ในการทำงานทั้งการตรวจวัดไข้จดบันทึกข้อมูลพร้อมติดตามสังเกตอาการกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในระหว่างกักกันตัว โดยจะมีป้ายแจ้งข้อมูลติดไว้ที่หน้าบ้านเพื่อให้อสมได้แนะนำให้เฝ้าระวังอาการ นอกจากนี้ยังใช้ช่องทางหอกระจายข่าวในหมู่บ้านประกาศแจ้งเตือนบอกข่าวเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักในการป้องกันโรคและให้ประชาชนมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง
คือบทบาทหน้าที่ของเราน่ะคือป้องกันเฝ้าระวังนะคะต้านโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเป็นการแพร่ระบาดตอนนี้นะคะพยายามบอกนะคะเสียงประชาสัมพันธ์เสียงตามสายทุกมื้อนะคะแล้วทีนี้ก็จะเปิดนะคะเปิดการแถลงของจากศูนย์อำนวยการให้ฟังด้วยนะคะจากประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วเคาะประตูบ้านอสมค่ะทำทุกวันนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปพบกับกลุ่มเราก็ให้ความรู้กันนะคะให้ความรู้นะคะเน้นนะคะกินร้อนช้อนกลางช้อนไข่ช้อนเราล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยออกกำลังกายค่ะ
ภารกิจของทีมด่านหน้าอย่างการเคาะประตูบ้านของสี่ทหารเสือและอสมถือเป็นการคัดกรองเฝ้าระวังและตอกย้ำข้อมูลการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้น แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดของการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อดังกล่าวก็คือประชาชนทุกคนจะต้องรู้จักการปฏิบัติตนในการป้องกันตนเองเว้นระยะห่างระหว่างกันเมื่อตัวเราปลอดภัยคนอื่นก็จะปลอดภัย
เสร็จสิ้นภารกิจของทีมด่านหน้าอย่างอสมเคาะประตูบ้านที่รวมกันเป็นสี่ทหารเสือที่จะต้องเดินเท้าเข้าไปเคาะประตูบ้านเพื่อสร้างการรับรู้บ้านไหนมีผู้ที่มาจากกลุ่มเสี่ยงเราต้องกักตัวก็ต้องไปให้ความรู้เขานะคะได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชนในหมู่บ้านเป็นอย่างดีค่ะแต่เราจะมาถามอสมกันหน่อยดีไหมคะว่าอสมคะอสมพูดคุยกับชาวบ้านให้เขาทำอะไรบ้างคะ
กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ออกกำลังกาย
นี่แหละ เป็นคาถาที่สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่าลืมนะคะหมั่นทำแบบนี้ทุกครั้งบ่อยๆค่ะแล้วคุณจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แน่นอนดวงใจหงจันทร์ถ่ายภาพชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด Kalasin Channel รายงานขอบคุณค่ะ